เดินทางมาถึงดอยสอยมาลัยหน้าฝน ผมบอกแล้วว่าสุดยอดมาก ตอนนี้ หนึ่งชุดกำลังตามผมมานะครับ ผมขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับกำลังจะขึ้นเนินรับแขก ตอนนี้ ทีมงานอีกประมาณ10 กว่าคันกำลังตามมา บอกเลยแม่งโคตรลื่นอะ ลื่นสุดๆนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอ สอยมาลัยครับ โอ้โหบรรยากาศสอยมาลัยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เรียบร้อยแล้วครับสอยมาลัยครับ เรียบร้อยไปแล้ว ตลาดยางดอครับรถอะไรก็ไปได้ มาแล้วครับรถอะไรก็ไปได้ เดี๋ยวรอบดี ตลาดยางดอครับ โอ้ เลดี้อุด ตลาดยางดอโอ้โหรถอะไรก็ไปได้ รถอะไรก็ไปได้ไปแล้ว เลดี้อุดไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยมา มาแล้วครับ เฮ้ยขึ้นมา อู้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไออุ่นไออุ่นไออุ่น เดินรอบพี่ดี เฮ้ยมึงจะกระทู้แบบนั้นค่ะ ไออุ่นครับไออุ่นไออุ่น เรียบร้อย ไออุ่นถ้ามึงโอ้ยเอ็มฮะ เฮ้ยหาขึ้นได้นะเว้ย เฮ้ยเบาลมขึ้นได้นะเว้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้เหี้ยแม่เจ้า ดอยสอยมาลัยครับ ต่อกันดีต่อกันดี นี่นะครับสอยมาลัยครับ เออ ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมาไหลไปไหลไปไหลไปไหลขึ้นไปไหลขึ้นไป ไหลขึ้นไป เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค เอ็ม เอ็มออกซ้ายก็ได้ โอ้ย มาช่วยเอ็ม เออนะ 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 เออ โอ้ย มาช่วยเอ็มเร็ว ช่วยเอ็มกัน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้
ยาก
เนินรับแขกนี่ ไอ้เหี้ย ยังลื่นเลยอะ ก็ค่อยดึง เอาเชือกอ่ะ เออ น่ะ ไหลไป เอ็ม ไหลไป ไหลไป อัน แล้วรถอะไรดิอู้เหรอ
อู้เหี้ย ลูกกูไง
มันหยังไปหยัง
ได้ ได้ ก็เดินแลกกายเอ็มไง
สตาร์ทไปได้ละ อ่ะ ไปถึง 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 โอ้ ไปเชื่อเขา โอ้ ไปเชื่อเขา เออ ไหลไป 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 โอเค ไปย้ายสอยมาลัย สอบบ่
สุดยอด
ยัง เฮ้ย นาที 7 มีนาที 7 อะ
ที 7 เหี้ย เหี้ยอยู่ลูกมึง
ตายห่าละเว้ย โอ้โธ่
รถไปโอนเสียไง
วันนี้เรามาไหนนะ ดอย
ดอยสอยมาลัย
ดอยสอยมาลัย อันนี้ยังบ่ถึงเนินรับแขกที่นะ ยังเตื้อ
สุดยอดครับ
ปูนเอ็ม
อันนี้ 1000 ซีซี
ปูนเอ็มมอเตอร์เมษา มีป๋ายดอยปูน เฮ้ย รถอะไรก็ไปได้ของไอ้ ไปถึงปูนแล้วนะ
เออ รถเวฟอะนะ
รถเวฟอะ <laughs> โอ้ วิวครับ เลดี้อูด เลดี้อูด ฉันรักเธอ เลดี้อูด ฉันรักเธอ บนดอยสอยมาลัย <laughs> ขี้โม้ฮามาถ่ายคลิปไปฮะ กลัวฮาจะกั้นขึ้นมาได้ ไอ้เนิร์ดไอ้เกี้ยงบะหีไอ้เกี้ยโคตรมืดเลย เออ โอ้ สุด ใครมาสอยมาลัยฤดูกาลนี้ถือว่าพลาดนะครับ โอ้ เอ็มมอเตอร์เมษา
หมดแล้วลูก
เนาะ
ก็ไปกินข้าวกับตำบลนะ
โอ้ เอ็ม มึงว่าเหมือนอันนั้นก็บ่า มูลีเลยก็บ่า เนาะ
อันนี้ยากเหลือ ยากเหลือโมโลอิ มันขี้เปิ้ลนักไป
เนาะ โอ้ กว่ากูจะขึ้นไม่ได้ กูก็นักแกเลยฮะ เอ้ย เป็นไงจ๊ะ เรดี้อูด
กำลังจะวัดร่องให้พี่ละวันดู
อ๋อ เรดี้อูด เขาไม่ได้มา เขาบ่ฮู้เรื่องอะ บ่เดี๋ยวนี้ทีเจ็ดมีไหนบ่ะ
7รอเอ็มแม่สาว
เออเบย เอ็มทีเจ็ดมีไหน
ฮะ
ทีเจ็ดทีเจ็ด
นี่มาหันมาเลยมีไหนมั้ง
<laughs> ฮะทีเจ็ด เอ็ม ผู้กล้าลายต่อไปมาแล้ว อุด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 ไปยิงดังพุ่น
ไปเจอโลอะไรก็ไปได้
เออก็เข้ามาเว้ยมาทางนี้มาทางนี้
ลาดยางเดิม
เดี๋ยวเขามาต้อนรับเขา เดี๋ยวต้องขึ้นทางนี้นะครับเราไม่อ้อมนะครับ มาละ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  มาแล้วครับ มาแล้วครับ อุดอุดถ่ายอันนี้ตัวต่อด้วยวันไหนด้วยถ่ายแน่นอนอ่ะ โอ้โหบรรยากาศ มาละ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  มาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยมามาเร็วเมามาลีหม้อน้ำครับเมามาลีหม้อน้ำ เมามาลีหม้อน้ำ มาแล้วครับ มาแล้วครับเมามาลีหม้อน้ำ เรียบร้อยครับปานแล้วปานแล้ว โอ้ โอ้ เมามาลีหม้อน้ำ จะยังไงเอาขึ้นนะ เฮ้ยทีเจ็ดมา <laughs>
ร้องมันก็มาถึงที่นี่
ไอ้วัด
ทีละคนทีละคน
มาใครพร้อมมา มาแล้วครับกินแล้ววันหลังน้ำครับ <laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ็ม เอ้ย มาแล้วครับจิรวัฒน์หลังน้ำไปแล้วครับ เฮ้ย
เอาว่างมาตัวดอก เอาเหนื่อยตัวนั้น
เฮ้ยทีเจ็ดมาแล้วมาแล้วครับผมสายโหนนครสวรรค์ครับ